สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องมาเพาะ ผักสามเกลอจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ลำไพสิพามาเพาะผักสามเกลอ เพาะใส่แผงเพาะใส่แผงเพาะเขาสิเฮ็ดง่ายจ้าพี่น้องเขาก็สิง่ายต่อการ ง่ายลงปลูกเนาะจ้าเนาะสำหรับมือใหม่สิทำตามได้ง่ายๆจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องมาเพาะผักสามเกลอใส่แผงจ้าพี่น้องเฮ็ดแบบวิธีง่ายๆเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดวิธีง่ายๆเนาะจ้าเนาะ ซึ่งมือใหม่ก็เฮ็ดนำได้ง่ายๆจ้าพี่น้อง เบิ่งแตงแม่ลำไพกำลังงามเลยเด้อจ้าพี่น้องนี่กำลังงามเลยเด้อเห็นบ่ <laughs> ใกล้สิได้กินแล้วพี่น้องใกล้สิได้กินแล้วจ้าถั่วก็งามแล้วจ้าพี่น้องสิละเฮ็ดเกษตรจ้าพี่น้องความภูมิใจจ้า ความภูมิใจตื่นขึ้นก็มีความสุขแบบนี้แหละจ้าพี่น้องได้เลาะหัวเลาะสวนได้เฮ็ดเวียก มีความสุขจ้าพี่น้องเฮ็ดเกษตรสิ่งที่ได้อันดับหนึ่งก็คือได้ความสุขจ้าได้ความสุขได้แท้แน่นอนความสุขจากธรรมชาติจ้าพี่น้อง อันนี้แม่ลำไพหว่านลงแปลงเลยจ้ะแมงลักตัวนี้จ้ะบ่ถอนไปปลูกไสจ้ะพี่น้องก็สิเขาอยู่ในนี่ล่ะแล้วก็รดน้ำเขา รดน้ำเขาใส่ปุ๋ยเขาให้เขาอยู่ในนี่ล่ะ เขางามมาเขาก็ตัด ถั่วตรงนี้แมงกินเบิดจ้ะพี่น้องเฮาแต่สามเมื่อวานพุ่นส่วนนั้นยังอยู่ งามคักจ้ะพี่น้อง <laughs> มันงามคัก ผักแพรว งามคักงามแน่สิขยายออกจ้ะพี่น้อง สิพยายามขยายออก สิเอาไปลงสิทำบ่อสิทำบ่อไฮโดรอยู่ สิเฮ็ดเป็นบ่อไฮโดรอยู่จ้ะพี่น้องเฮ็ดบ่อไฮโดรเอาลงไฮโดรนี่ สำบายจ้ะพี่น้องผักแพรวนี่แม่ลำไพเคยปลูกแล้วสำบายคักเดี๋ยวแม่ลำไพสิพาพี่น้องเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดมื้อนี้เอาวิธีเพาะผักสามเกลอไปก่อนจ้ะพี่น้อง มะเขือเบิ่ง ดกคักดกแน่ดกคักดกแน่จ้ะ ไปเฮาไปเพาะผัก พี่น้อง ไปเพาะผักกันจ้า ผักบุ้งก็ปลูกพอได้กินจ้าพี่น้องปลูกพอได้กินจริงๆแล้วผักบุ้งนี่ ถ้าปลูกใส่ไฮโดรนี่จะงามเร็วจ้ะจะมีรสชาติกรอบหวานจ้ะพี่น้อง กรอบ กรอบมีรสชาติที่กรอบๆบ่ขิงแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่า ผักบุ้งอะถ้าปลูกลงแปลงต้องพอน้ำพอปุ๋ยจ้ะพี่น้องถ้าบ่พอน้ำพอปุ๋ย อันนี้สรุปแล้วคือฟักแฟงที่แม่ลำไพเอามาจากต้นมาปลูก คือเมล็ดเพิ่นบ่เกิดจ้ะพี่น้องบ่เกิดแม่ลำไพเอาถั่วมาสามแล้วจ้ะก็สิเป็นทุ่มซั่วคือเก่าจ้ะพี่น้องกับแตงแตงเกิดแล้วเป็นซุ่มถั่วกับแตงคือเก่า อันนี้ก็แตกขึ้นแล้วจ้ะพี่น้องเกิดแล้ว ดีใจแล้วจ้ะคิดว่าสิบ่เกิด <laughs> เกิดแล้ว เกิดแล้วจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างแม่ลำไพปลูกไว้เกิดเบิดแล้วจ้า นั่น อันนั้นจะเป็นบวบงู เกิดแล้ว บวบงูก็เกิดแล้ว พริกม่วง มะเขือเทศ <laughs> ตัวนี้เขาจะเป็นพันธุ์เลื่อยจ้ะพี่น้องนี่ ตัวนี้เพิ่นสิเป็นพันธุ์เลื่อย พันธุ์เลื่อยขึ้นซุ้ม เดี๋ยวแม่ลำไพสิปลูกเฮ็ดซุ้มให้เพิ่น ตัวนี้เพิ่นสิเป็นพันธุ์เลื่อย เป็นพันธุ์พวงนะจ๊ะเนาะ แม่ลำไพ พวงชมพูจ้ะ พวงชมพู อันนี้เพิ่นสิเป็นพันธุ์เลื่อย เป็นพันธุ์ขึ้นค้างจ้ะพี่น้อง ว่าง่ายๆ ปลูกแล้วก็สิเฮ็ดค้างให้เพิ่น สำหรับมื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องมาเพาะผักสามเกลอจ้ะพี่น้อง ผักสามเกลอ ผักสามเกลอ โหระพากะเพราแมงลักจ้ะพี่น้อง อันนี้ผักสามเกลอจ้ะพี่น้อง วิธีเพาะก็บ่ยากจ้ะพี่น้อง เพาะแบบนี้จ้ะ เฮ็ดแบบง่ายๆ ก่อนอื่นเราก็สิเอาดินใส่ ดินนี่ก็ดินที่แม่ลำไพปรุง ดินเก่าจ้ะ ดินเก่าออกจากกระถางที่แม่ลำไพปลูกอันนี่ล่ะ ปลูกผักทั่วไปนี่ล่ะ แม่ลำไพสิบ่เติมสารอาหารเด้อจ้ะ แม่ลำไพสิบ่ฟ้าว สิบ่ทันเติมสารอาหาร เพราะว่าบ่ทันได้เติม บ่เติมปุ๋ยคอกอีกจ้ะ เพราะว่าแม่ลำไพสิปล่อยให้เขาจืดๆ เอาจืดๆ แบบนี้ซะก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่จำเป็นจ้ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องเติมสารอาหารให้เขา เพาะต้นกล้าอ่อน เพราะว่าอยู่ในนี้บ่เกิน 15 มื้อจ้ะพี่น้อง บ่เกิน 15 มื้อแม่ลำไพสิเอาลงปลูก ที่เขาเกิดมาแล้ว เขาสิให้ฮอร์โมนเขาจ้ะพี่น้อง เขาเกิดมาแล้วประมาณจัก แม่ลำไพบ่ทันได้เฮ็ดหม่องวางหม่องไว้ แม่ลำไพเฮ็ดเอาไว้นี่จั่งซี้ซะก่อน กลับมาแม่ลำไพจั่งสิเฮ็ดฮ้านจ้ะพี่น้อง กลับมาจั่งสิเฮ็ดฮ้านวางให้เพิ่น ก็สิเฮ็ดฮ้านวางอยู่จ้ะ เพราะว่าหมาอยู่นี่ก็ดื้อๆ พุ้น กำลังหยอกหัวซักหัวขวมอยู่พุ้น หาหยอกอัน หยอกฟองน้ำแหมจ้ะพี่น้อง <laughs> ฟองน้ำผักไฮโดรเก่าแหม ฟองน้ำผักไฮโดรเก่า ยังได้ไปหาจกออกมาดอก เพิ่นสิคาบ เพิ่นสินุ่มปากเพิ่นซะใดบุ เพิ่นเลยเล่น <laughs> เพิ่นเล่น แบบนี้จ้ะพี่น้อง คือดินตัวนี้เขาสิมีแกบนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เขาสิมีแกบ เขาสิบ่แน่นจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ ดินตัวนี้ ดินเฮาผสมปลูก ดินเฮาที่เฮาผสมปลูกไปเลยจ้ะ แม่ลำไพสิบ่ได้ใส่ทิพมอทิพแม่นอิหยังเพาะยากดอกจ้ะ เพราะว่าผักซุมนี้เขาเกิดแล้วก็งาม งามไวจ้ะพี่น้อง เกิดเองงามไว เฮ็ดง่ายจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่าย อันนี้จะเป็น แมงลัก อันนี้แม่ลำไพก็สิเฮ็ดแบบนี้จ้ะพี่น้อง พอแต่เอาดินใส่แล้ว อันนี้เป็นแมงลักจ้ะพี่น้อง แมงลัก โรยไปเลยจ้ะพี่น้อง โรยไปเลย กาเอาจ้ะพี่น้อง ซองนี้สิได้อยู่สามแผงเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าไปใส่หลายคักเด้อจ้ะ เฮาก็เน้นตัวใดขอบๆ เพราะว่าเฮาย้านเขาวิ่งหนี เฮาก็ไปเน้นๆ จักหน่อยจ้ะพี่น้อง เน้นๆ จักหน่อย ค่อยเฮ็ดไปจ้ะพี่น้อง ค่อยเฮ็ดไป แต่ว่าก็เฮ็ดง่ายอยู่จ้ะ เฮ็ดง่ายอยู่ กะว่าให้กระจายกระจายแบบ เขาแล่นลงหลุมอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง เขาแล่นลงหลุมอยู่แล้ว ก็หนาแหน่บางแหน่ก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่ลำไพเอาไปปลูกลงดิน ก็มันก็พอดีจ้ะพี่น้อง ทีนี้เฮาก็สิโรยกลบ กลบไปเลยจ้ะพี่น้อง กลบไปแบบนี้เลย แม่ลำไพสิเฮ็ดแผงเดียว เฮ็ดอย่างละแผงจ้ะ เพราะว่าสิปลูกบ่ทันจ้ะพี่น้อง มันสิปลูกบ่ทัน มันสิบ่มีพื้นที่ปลูก เว้าง่ายๆ คือเฮ็ดหลายๆ สิบ่มีพื้นที่ปลูก ก็สิเอาไปใส่กระถางนำจ้ะ เมล็ดพันธุ์ที่เหลือ แค่นี้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ แบบนี้ล่ะ เฮ็ดง่ายๆ แบบนี้ล่ะ เมล็ดพันธุ์เพิ่นน้อย ถ้าผู้ใดขยันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ถ้าผู้ใดขยันก็คือคอยหยอดทีละหลุม แต่ว่าแม่ลำไพบ่ไหวจ้ะพี่น้อง บ่ไหวดอก เฮ็ด มันใช้เวลาเกินจ้ะพี่น้อง ไปหยอดทีละหลุมใช้เวลาเกิน แม่ลำไพใช้วิธีนี้สบาย สบายสุดจ้ะพี่น้อง เกิดมาได้ผลชัวร์ 100 เปอร์เซ็นต์ <laughs> แม่ลำไพเฮ็ดมาหลายรอบแล้วจ้ะ เฮ็ดแบบนี้ล่ะ ง่ายๆ ที่สุด แต่ว่าเวลาโรยเฮาก็กาเบิ่งแล้วก็พยายามว่าให้ถืกทุกหลุม ประมาณนี้ ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะวิธีเพาะเมล็ดพันธุ์สามเกลอแบบง่ายๆ ของแม่ลำไพจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามากดติดตามรับชมช่องทำเกษตรแม่ลำไพจ้า เป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีค่ะ